ท่านก็จะคือหนึ่งในคณะ ของหลวงปู่โลกอุดร
อื
คือเป็นหนึ่งในคณะของพระยุคโบราณที่มีอายุยืนยาวนับร้อยนับพันปีที่
ม ครับ อืม
ทำหน้าที่อยู่ดูแลพระศาสนา
ครับผม
เหมือนกัน เพียงแต่ว่าการปรากฏตัวจนเป็นที่รู้จักของท่านอาจจะต่างจากแนวของหลวงปู่โลกอุดรที่แบบไปเจอกับพระที่ธุดงค์ในป่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ที่คนรู้จักหลวงปู่อิเกสาโลหลักๆก็คือเมื่อตอนที่ท่านมาลงทรงที่อาจารย์สุวัฒน์นาคสมบูรณ์
ครับผม
ทำให้คนรู้จักท่านขึ้นมาในฐานะเหมือนดวงจิตที่เข้ามาแล้วก็มาสอนธรรมะมาแสดงปาฏิหาริย์อะไรต่างๆให้เกิดขึ้นแล้วก็เรียกตนว่า
นั่น นั่นคือครั้งแรกเลยเหรอ
ที่คนรู้จักแบบเป็นสาธารณะจริงๆ
อ๋อแล้วก่อนหน้าที่อาจารย์สุวัฒน์ท่านจะมาลงทรงเนี่ย เคยมีการพูดถึงหลวงปู่อิเกสาโลมาก่อนไหมว่าท่านเป็นใครรูปลักษณ์ท่านเป็นยังไงอะไรเงี้ย
คือรูปลักษณ์ท่านน่ะมีอยู่แล้วแต่เป็นที่รู้จักของคน เขาเรียกว่าคนกลุ่มคนพม่ากลุ่มคนอะไรที่แบบ
ครับ
คือรูปลักษณ์ของท่านที่เป็นรูปพระที่ถ่ายในโครงกระดูกอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับเป็น
อืม
เป็นรูปจริงเป็นรูปถ่าย
ครับ
ที่ถ่ายกันตอนในในถ้ำแถวๆอาจจะเป็นพม่าเชียงตุงหรืออะไรประมาณนี้ก็คือไม่มีการระบุสถานที่ชัดเจนแต่น่าจะอยู่โซนประมาณแถบๆนั้น
อ่า ครับ
แล้วก็คนแถวนั้นก็จะนับถือเหมือนเป็นเทพเจ้าของเขาเหมือนเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการที่มาบอกชื่อบอกเรื่องต่างๆอย่างชัดเจนก็ตอนที่เป็นร่างทรงในในนามของอาจารย์สุวัฒน์
อืม อืม